โอเค สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ โอเค ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายวิชาศิลปะนะคะสสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะคะ ของครูไหมคนนี้คนเดิมสุดน่ารักนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนให้เข้ามากันครบๆนะคะ บ่ายๆนี้ไหนใครยังไม่ได้กินข้าวบ้างเอ่ย ใครยังไม่ได้กินข้าวบ้าง ยกมือขึ้น อ่ะ แล้วไหนใครกินข้าวแล้วง่วงนอนบ้าง ใครกินข้าวแล้วง่วงนอน อ่ะ อย่าเพิ่งหลับ เดี๋ยวเรามาเอ็กซ์ไซส์รอเพื่อนอีกสักสองสามคนดีกว่านะคะ พร้อมหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเอ็กซ์ไซส์ขยับร่างกายนิดนึงนะคะ ให้ตื่นตัวพร้อมที่จะเรียนกับครูใหม่นะคะ
ถูกให้เต้นใช่ไหมคะ
ได้ยินไหม สามารถเต้นได้นะ ไม่ว่านะ อ้าว มินตาเต้นได้นะลูก เราก็จะมาขยับร่างกายรอเพื่อนสักหน่อยหนึ่งนะคะ โอเค ขอต้อนรับนะคะ นักเรียนทั้งเจ็ดคนนะคะ ไหนใครว่างก็ไปตามเพื่อนให้มาเรียนกันเร็วบอกถึงคาบถึงวิชาเรียนแล้วนะคะ อย่าเพิ่งมัวแต่หลับนะคะ เข้ามาเรียนกันนะจ๊ะโควิดอาจทำลายปอดนะคะ แต่เห็นเธอออนตลอดแล้วไม่เข้ามาคอลเนี่ยทำร้ายใจครูนะจ๊ะอ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พร้อมเรียนกันหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วได้เวลาแก่การเรียนแล้วนะคะ ก็สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการแสดงรำวงมาตรฐานนะคะ เพลงชาวไทยอยู่นั่นเองนะคะ เมื่อในคาบที่แล้วนะคะ เราได้เรียนในถึงเรื่องของการร้องเพลงชาวไทยนะคะ ที่ครูให้เอ่อนักเรียนทำไมคะ อัดวิดีโอใช่ไหม อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้กับคุณครูนะคะ อ่ะ ไหนใครที่ยังไม่ได้อัดบ้าง ยกมือขึ้นเฉลยมา อ่ะ ส่วนมากอัดมาแล้วนะคะ ซึ่งครูเปิดฟังนะคะ ก็เออหลายๆคนนะคะ ก็ร้องใช้ได้เลยถูกทำนองนะคะ ไหน ตบมือให้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการปฏิบัติท่ารำนะคะซึ่งแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเดี๋ยวขอทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะที่เราเรียนกันในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อ่ะเนื้อเพลงชาวไทยนะคะซึ่งก็ได้ให้นักเรียนไปหัดร้องแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอกันเข้ามาแล้วนะคะในเนื้อเพลงเนี่ยเขาก็ได้เอ่อขออนุญาตย้ายตัวเองนะคะไปอยู่ทางตรงนี้อืม จี๊บโอเคอ่ะเห็นไหมข้างล่างนี้นะคะในเนื้อเพลงนะคะเขาก็ให้ความหมายไว้นะคะว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยก็คือมีหน้าที่นะคะที่ต้องพึงกระทำต่อทำไมคะต่อประเทศชาติใช่ไหมคะแต่ที่ชาวไทยเนี่ยเขามีความสุขหรือปราศจากทุกโศกได้เนี่ยก็เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยทำไมมีเอกราชมีเสรีสิทธิเสรีให้กับประชาชนทุกคนในเรื่องของการกระทำต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าให้ประชาชนคนไทยทุกๆคนเนี่ยคอยช่วยกันเชิดชูชาติไทยให้ทำไมเจริญรุ่งเรืองต่อๆไปนะคะให้เป็นประเทศของเราตลอดไปนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้มาในส่วนของวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของท่ารำนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนท่ารำเราจะไปฝึกปฏิบัติกันคุณครูมีคลิปวิดีโอตัวอย่างการแสดงมาให้นักเรียนดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้นักเรียนดูแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าท่ารำที่เขาใช้ในการปฏิบัติเพลงชาวไทยเนี่ยชื่อท่าว่าท่าอะไรนะคะ อ่า
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยก็อย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเรานั้นเสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยก็อย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเรานั้นเสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติไทยเก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋
อ่ะเป็นไงสวยไหมคะ สวยนะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะเพลงชาวไทยท่าเมื่อกี้นี้นะคะท่าที่เราเห็นนะคะมีชื่อเรียกว่าท่าชักแป้งผัดหน้านะคะชักแป้งผัดหน้า อ่ะโดยท่าชักแป้งผัดหน้านะคะเราจะมีนาฏยศัพท์ประกอบด้วยกันสองท่านั่นก็คือท่าจีบปกข้างนะคะกับท่าตั้งวงหน้าอ่าน้องพิมพ์ทำนาราทำท่าตามได้ถูกต้องนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกปฏิบัติกันนะคะให้ทุกคนหาที่วางกล้องนะคะแล้วก็ถอยออกจากกล้องขออนุญาตขยายตัวเองอ่าอยู่ตรงกลางเลยอย่างนี้นะคะ อ่าให้ทุกคนหาที่วางกล้องเดี๋ยวเราจะมาหัดปฏิบัติกันนะคะโอเค อ่ะทีนี้ทุกคนยกมือขวาขึ้นมานะคะยกมือขวาขึ้นมาอ่าถูกต้องนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนทุกคนจีบ ปกข้างนะคะคือจีบคว่ำเข้าหาข้างลำตัวนะคะโดยปลายนิ้วอยู่ระดับหางคิ้วนะคะ อ่าถูกต้องค่ะ ส่วนมืออีกด้านหนึ่งตั้งวงไปด้านหน้านะคะให้ปลายนิ้วอยู่ระดับปากแบบนี้ อ่ะใช่อันเนี้ยเขาเรียกว่าท่าชักแป้งผัดหน้านะคะแต่ทีนี้เวลาเรารำเนี่ยเราไม่ได้เดินรำข้างนี้ข้างเดียวเราจะต้องมีการสลับข้างของมือนะคะเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะทีนี้วิธีการเปลี่ยนมือของเราไม่ยากเลยสเต็ปเนี้ยน้อยมากนะคะซึ่งทุกคนครูคิดว่าทุกคนจะต้องทำได้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนไปพร้อมๆกันให้นักเรียน เอามือที่จีบอยู่มือขวาใช่ไหมคะค่อยๆเลื่อนลงมาข้างๆมือที่ตั้งวงแบบนี้ อ่าค่อยๆเอามือมาข้างๆมือที่ตั้งวงจากนั้นก็ค่อยๆคอคลายจีบออกแบบนี้หงายจีบออกไปใช่แล้วก็จีบคว่ำ มือที่หงายอยู่อ่าตอนนี้มือจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้แล้วไหนทุกคนชูมือได้เหมือนครูไหม อ่าถูกต้องเสร็จแล้วพอมือได้ลักษณะนี้ให้เราเอามือที่จีบคว่ำเนี่ยดึงขึ้นไปให้อยู่ ในระหว่างหางคิ้วของอีกข้างหนึ่งโอเคแล้วก็มือที่หงายอยู่ก็ตั้งขึ้นเป็นตั้งวงแทนที่ตำแหน่งเดิม อ่าใช่อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ เอามือที่จีบดึงลงมาให้เขาอยู่ข้างๆกับตั้งวงแบบนี้ ใช่อยู่คู่กันเสร็จแล้วค่อยๆคลายจีบ แล้วก็จีบคว่ำ
คือไหนที่จิวเข้าไป
อ่ะเสร็จแล้วก็ยกมือที่จีบขึ้นข้างหูแล้วตั้งมือที่หงายเป็นตั้งวงแบบนี้ อ่ะหลายคนทำได้ถูกต้องนะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองทำสองรอบติดดูนะคะเราลองทำสองรอบติดดู
อาจารย์ อาจารย์หนูมาเรียนด้วยกันโทรศัพท์หนูแบตหมด
อ่ะ โอเคอ่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วตั้งท่าตามครูเลยลูกหาที่วางโทรศัพท์นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรารอบนี้นะคะเราลองทำสองรอบติดกันเลยนะอ่ะทุกคนตั้งมือ อ่ะพร้อมเอามือที่จีบลงมาข้างล่าง ข้างๆมือที่ตั้งวงแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็หงายจีบพร้อมกับจีบคว่ำ อ่ะแล้วก็ยกขึ้น ดึงมือที่จีบลงมา หงายจีบแล้วจีบคว่ำ แล้วก็ดึงมือที่จีบขึ้นไป อ่าถูกต้องนะคะพิมนาราทำถูกต้องนะคะกรกมลนะคะกับน้องไอซ์ถูกต้องนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองทำแบบสี่รอบติดเลยนะคะโดยเดี๋ยวเราจะแทนแทนการพูดเป็นการนับจังหวะแทนนะคะ ถ้าถ้าขึ้นต้นท่านับเป็นจังหวะที่หนึ่งนะคะอ่ะจากนั้นเอามือลงมาข้างๆกันนับเป็นจังหวะที่สอง คลายมือคลายจีบนะคะแล้วก็จีบคว่ำเนี่ยนับเป็นจังหวะที่สามเสร็จแล้วดึงมือขึ้นมานับเป็นจังหวะที่สี่ค้างไว้หนึ่งครั้งนับเป็นจังหวะที่หนึ่งเอามือลงมานับเป็นจังหวะที่สอง จีบคว่ำหงายมือนับเป็นจังหวะที่สามและดึงจีบขึ้นนับเป็นจังหวะที่สี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองทำสี่รอบติดกันโดยนับเป็นจังหวะ พร้อมไหมคะ อ่ะพร้อมนะคะอ่ะทุกคนตั้งมือค่ะ อ่ะใจเย็นๆนะกรกมลนะอ่ะทำก่อนนะลูกรู้สึกจะ กระปี้กระเป๋าเหลือเกินอ่ะมาหนึ่ง สอง สองแล้วอ่ะสาม และขึ้นสี่ หนึ่ง สอง สาม
มามา
ขึ้น สี
ตามร้องเพลง่ไปร้องในลำเพลง
หนึ่ง สอง สาม และขึ้นสี่ อ่ะถูกต้องเก่งมากทุกคนหลายๆคนนะคะทำได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำอ่านี่มาแล้วด้านบนเห็นไหมให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการปฏิบัติท่ารำเพลงชาวไทยนะคะท่าชักแป้งผัดหน้าแล้วส่งเป็นคลิปวิดีโอมาทางแชทไลน์กลุ่มวิชาศิลปะม หนึ่งทับหนึ่งนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะปฏิบัติท่ารำได้เนี่ยเราจะต้องมีการแนะนำตัวก่อนนะคะไม่ใช่อยู่ดีก็มารำเลยนะคะเราก็ต้องมีการแนะนำตัวตัวอย่างนะคะดูนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจิรธิติการใจบุญอยู่ชั้นม
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
หนึ่งทับหนึ่งเลขที่สามมาปฏิบัติท่ารำเพลงชาวไทยท่าชักแป้งผัดหน้า เชิญรับชมได้ค่ะอ่ะแล้วเราก็ปฏิบัติไปทั้งหมดจำนวนสี่ครั้งนับหนึ่งขึ้นแบบนี้นับสองแล้วก็ขึ้นแบบนี้นับสามแล้วก็ขึ้นแบบนี้นับสี่สี่ครั้งเสร็จแล้วก็ขอบคุณค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการทำ หนึ่งคลิปวิดีโอที่จะส่งมานะคะก็สิบคะแนนนะวิดีโอนี้ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะไม่งั้นไม่มีคะแนนไม่รู้ด้วยดูท่าทางกรกมลอยากจะเซิงมากเลยอ่ะเดี๋ยวจัดให้สักหนึ่งบทเพลง เป็นไงอ่ะ จัดไป เอาเลยเต็มที่ น่ะ โอ้โหจัดเต็มนะคะ อ่ะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอให้นักเรียนซ้อมแล้วอัดคลิปมาส่งครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจะไปมีหนึ่งบทกลมาฝากนะคะมีหนึ่งบทกลมาฝาก เรียนออนไลน์เน็ตช้าเว็บกระตุก เรียนไม่สนุกแต่ลุกนั่งสบาย ใครเน็ตเร็วก็ดีเน็ตช้าก็ตายเรียนออนไลน์วุ่นวายทั้งครูและนักเรียน อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะพบกันใหม่เจอกันอีกทีวันศุกร์นะคะก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เซิร์งค่ะเซิร์งจ้างเซิร์งจ้าง